สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเราช่องมะนาวแฟมิลี่นะคะ มะนาวพลายทองคำค่ะ วันนี้ก็โอ้ย คืนฝนตกเนาะ เล่นโคลนกัน ทั้งตัวเลย มีแต่ขี้โคลน โอ้ นู่นมะนาว นู่นมะนาว มะนาวก็จะอาบน้ำเหมือนกัน ดู ดูโคลน นู่นพี่มะนาว พี่มะนาว <laughs> อาบสปา นู่นน่ะ น้ำมันไหลดิ ตรงเนี้ย ทอง สอน นู่นน่ะ เอาไปทางนู่นน่ะ น้ำไม่ไหล เนี่ย เป็นโคลน นู่น เอาไปนู่น ฝั่งนู่นน่ะ น้ำไหลไปนู่น กวดออก เออ นี่บ่องไหล
มา มา
นี่ทองคำ นี่ นี่ เอาตรงนี้น้ำจะไม่ได้ไหล ให้ไหลไป ทองคำจ้ะ มะนาวทางไหนเนาะ มะนาว พี่มะนาวก็รอคิว เออ รอคิว นี่มันรอคิว เออ ได้ถู ตรงนี้มันกวดไม่ได้ มันโคลน น้ำบ่แห้ง
น้ำมันไม่ค่อยแรง
น้ำช้าต้องเอาไปลงคลอง ไปลงสระเนาะ
คลองก็ลงไปได้เนาะ สูง
ลื่นนะ ยามนี้ ไหนเนาะพี่มะนาว พี่มะนาวอยู่ทางไหน โอ้ย เออ พี่มะนาวคือไปหลบมุมคักแท้เนาะ พี่มะนาว มะนาวเอ้ย มะนาวเล่นขี้โคลนเหมือนกัน นาว นาวมากินกล้วย นาวมากินกล้วย เร็วเร็วมากินกล้วย <laughs> โอ้ เรียกง่ายขนาดเลยมากินกล้วย <laughs> มากินกล้วย <laughs> แม่แม่ดูเรียกมากินกล้วยหันแป๊บเลยนะเนี่ย โอ้ ไม่มีเลยโบเบโบเบ <laughs> โอ้ มากินกล้วยนี่เหมือนกับจะรู้นะเนี่ย เดี๋ยว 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 เจอกล้วยกันจะซื้อให้นะมะนาว นี่ เออ ถ้าได้ยินเสียงกล้วยนี่มาเลย ดู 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 เนื้อตัวเล่นขี้โคลนกันใหญ่เลยนะ ไม่เคยได้เล่นนะ นี่ไม่เคยได้เล่นนี่ ฝีเนาะ ฝีก็ เริ่มจะยุบเนาะนิดหน่อยค่ะ แต่ยังไม่หายนะคะ สี อันนี้ก็จะล้าง โอ้ ตาก็เหมือนจะดำๆเนาะ ขอให้ตาหายเด้อมะนาว เป่าไปเรื่อยๆ โอ้ย เรียกว่ากินกล้วยนี่หันปั๊บเลย เออ คงจะอยากกินกล้วยเนาะ เออ เดี๋ยวแม่เห็นกล้วยก่อนเด้อ จะซื้อให้กิน นี่ก็เตรียมตัวจะล้างเนาะ ล้างตอนเช้าๆ ก็วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ เออ อากาศเย็นสบายจ้ะ ก็ฝากกดติดตามให้พี่มะนาวด้วยนะคะ เป็นกำลังใจแรงใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ